Top Table คัดสรรวัตถุดิบคุณภาพเพื่อจานพิเศษของคุณ วันนี้อยู่กับเชฟอั้มนะคะ จากร้าน Flat Marble วันนี้ก็เป็น EP ที่ 3 แล้วนะคะ ที่ผ่านมาเป็นยังไงบ้างคะ ได้ลองเอาไปทำกันหรือยังคะ ถ้าเกิดว่าลองไปทำแล้วได้ผลลัพธ์เป็นยังไง คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะคะสำหรับเมนูในวันนี้นะคะ ชื่อเมนูว่า Grilled Beef with Truffle Pasta และ Truffle Crumble ค่ะ ซึ่งวัตถุดิบไฮไลท์ของเราในวันนี้นะคะ คือ My Choice USDA Prime Rib Eye ค่ะ เป็นเนื้อนำเข้าจากอเมริกานะคะ และอีกหนึ่งอย่างค่ะ คือเป็นแป้งจาก Waitrose นะคะ ซึ่งเป็นบริษัทจากประเทศอังกฤษ ซึ่งท็อปเป็นผู้นำเข้าแต่เพียงผู้เดียวค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแป้ง Organic Stone Ground Wholemeal ค่ะ ซึ่งเป็นแป้งที่ไม่ได้ขัดสีและออร์แกนิก 100% ค่ะ ซึ่งวัตถุดิบที่เราใช้ในวันนี้นะคะ เป็นวัตถุดิบที่หลาย ๆ ท่านอาจจะยังไม่เคยเห็น วันนี้อ้ำจะลองทำวัตถุดิบที่หน้าตาอาจจะไม่คุ้นเคย แต่ว่าทุกคนสามารถทำได้อย่างแน่นอนค่ะ เนยที่ใช้ก็จะเป็นเนยเย็นนะคะ ถ้าเกิดว่าใช้ตัวเนยที่มันละลายแล้วอะค่ะ มันจะไม่เป็นเนื้อเดียวกับตัวแป้ง มันจะเหลวไปหมดเลย มันจะไม่เกิดเป็นโดอะค่ะ พอเราได้โดแล้วนะคะ เราก็แรปอย่างนี้ แล้วก็เก็บใส่ช่องฟรีซประมาณ 1 ชั่วโมงจนแข็งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะออกมาทำเป็น crumble กันค่ะ หลังจากที่เราไปเข้าช่องฟรีซแล้วนะคะ เราก็จะได้แป้งโดแบบนี้ค่ะ เราก็แกะออกมาเลย แล้ววันนี้เราจะอบแบบรองกระดาษไขนะคะ เพื่อไม่ให้ตัวแป้งติดกับตัวถาดนะคะ เราก็จะใช้ที่ขูดชีสแบบนี้นะคะที่เราใช้ที่ขูดชีสแบบนี้เวลาเราเข้าไปอบนะคะ มันจะได้เท่ากันนะคะ เราก็จะได้ crumble แบบนี้นะคะ เตรียมพร้อมเข้าอบแล้วค่ะ อุณหภูมิที่ตั้งไว้นะคะ 170 องศา 3 นาทีนะคะ สำหรับเนื้อตัวนี้นะคะเป็นเนื้อของ My Choice แล้วก็เป็นเนื้อ USDA นะคะเกรด Prime ซึ่งเป็นเกรดสูงสุด USDA เนี่ยจะแบ่งเป็นเกรด Prime Choice แล้วก็ Select นะคะซึ่งเกรด Prime เนี่ยจะเป็นเกรดสูงสุดหรือว่าดีที่สุดค่ะซึ่งวันนี้เราเลือกตัวนี้มาใช้นะคะ กลิ่นสมุนไพรของไทม์โรสแมรี่แล้วก็กระเทียมจะเข้าไปอยู่ในเนื้อนะคะ ก็ให้เนื้อมีความหอมมากขึ้น สำหรับตัวพาสต้านะคะวันนี้เราจะใช้เป็นเส้นนำเข้าจากอิตาลีนะคะเป็นเส้นที่มีส่วนผสมของ White Truffle นะคะ ซึ่งปกติเนี่ยตัว White Truffle มันจะเป็นวัตถุดิบที่ on season ไม่ได้มีทั้งปีแต่ว่าเราสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จาก White Truffle ได้ที่ Tops ทั้งปีนะคะ แล้วก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนู Grilled Beef with Truffle Crumble แล้วก็ Truffle Pasta นะคะสำหรับวัตถุดิบไฮไลท์ของเราในวันนี้นะคะก็คือตัว USDA Prime Rib Eye My Choice นะคะและตัวแป้ง Wet Roast Wholemeal เป็นแป้งที่ไม่ขัดสีนะคะที่เราเอามาทำเป็น Crumble และยังมีตัว Truffle Salt Truffle Oil และ Truffle Pasta ที่ทำมาจาก White Truffle กลิ่นหอมมากๆโชยขึ้นมาถึงตรงนี้เลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาชิมกันค่ะว่ารสชาติจะเป็นยังไง นี่คือแค่ตัดนิดเดียวมันก็ออกแล้วอะค่ะ นุ่มมาก นุ่ม มีกลิ่นหอมของทั้งตัวเนื้อ แล้วก็หอมมาจากตัวเกลือทรัฟเฟิลนะคะ ส่วนตัวพาสต้าเนี่ยเราไม่ได้ทำอะไรกับมันมาก วัตถุดิบมีแค่เกลือทรัฟเฟิล truffle oil แล้วก็เนยนะคะ มีความกรุบกรอบของ crumble ด้านบนนะคะ ทานคู่กันอร่อยมากค่ะ อาหารที่อร่อยต้องเริ่มต้นจากวัตถุดิบตั้งต้นที่ดีนะคะ เพื่อนๆสามารถไปเลือกซื้อได้ใน shelf Tops ทุกสาขานะคะ มีวัตถุดิบครบครันที่สามารถเลือกซื้อได้และนำไปทำอาหารที่บ้านให้สนุกร่วมกัน วัตถุดิบดีๆ พรีเมียมแบบนี้ซื้อได้ที่ Tops ค่ะ